โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ ลูคาเอล Old Game Memory นะครับผม ก็นะ ลุยกันต่อดีกว่าเนอะ เออ คือ น้องไปแล้วฮะ ฟลอเดียของผม หมดกัน โอ้ โอ้โห บ้าที่สุดเลย แย่มาก อืม อืม damage would stretch this far ไม่อยากเชื่อเลยครับผมว่าการโจมตีนั้นมันจะรุนแรงขนาดนี้อะ เอ้ย น้องโบ เจอจนได้พวกนาย ดีใจจริงๆที่ทุกคนปลอดภัยโอ้โหต้องปลอดภัยด้วยนะ ไม่ใช่ปลอดภัยธรรมดาต้องปลอดภัย <laughs> อะไรของผมเนี่ย เออ thing got pretty rough here ครับผมคือโดนไอ้นู่นตุ้มมาเดียวทุกคนก็แบบว่านะลำบากกันหมดเลย อือหือ ไม่เป็นไรเนาะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห นิ้วลั่น เออ พวกนายไม่เป็นไรใช่ไหมฟลอเดียหายไปไหน คือว่าตามมานี่ ตามฉันมานี่ ทำไมถึงไม่หิ้วฟลอเดียมาด้วยวะ ไม่อยากเชื่อเลยฟลอเดียมองเท่งไปจริงๆแล้ว ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน โอ้โห เฮ้ย นึกว่าจะรอดซะได้ นึกว่าจะรอดซะอีกนะ เป็นความผิดของฉันเอง Survival Skill เรียบร้อย อืม มันไม่จริง พวกเราไม่ พวกเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ อืม สรุปก็คือเป็นความผิดของทุกคน อืม เอาไงอ่ะ ครับผม คือตอนนี้แบบว่า ความฮึกเหิมของกองทัพนี้ตกต่ำถึงขีดสุดเลยฮะ อืม อืม เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังเจออะไรอยู่ เออ what it เอ่อ what it would mean to fight the dragon of that size ครับผม ไม่อยากเชื่อเลยครับผมว่าต้องสุนต้องทำยังไงหรือ คิดอะไรอยู่ที่จะไปจัดการกับมังกรตัวเบิ่มขนาดนั้น เออ อืม มันไม่ใช่ monster ธรรมดาด้วยนะ มันเป็น monster แห่งหายนะ แถมมีปีกด้วย อือหือ เออ เดี๋ยว เราควรที่จะพักผ่อนกันก่อนนะ คือวันนี้มันยากเกินพอละ อ่า โดยเฉพาะไม่ ไม่มีอะไร เฮ้อ ใช่ คือนั่นแหละนะ ขออยู่คนเดียวสักแป๊บแล้วกันนะ อืม ฉันจะรักษาแผลให้ทุกคนเอง อืม ไม่ ครับผมก็ทุกคนก็ขอเวลาอยู่เป็นส่วนตัวครับผม ครับผมถึงเวลาต้องไตร่ตรองกับสิ่งที่เราควรทำต่อไปแล้วล่ะ ประมาณว่าจะยอมแพ้หรือเปล่า ประมาณนั้นครับผม เอาไงดีอะเนี่ย ศัตรูมันเข้มแข็งเกินไปว่ะ อืม และทุกคนในกองทัพก็เหนื่อยสุดๆเลย อ่า แต่ถ้าเกิดเรายอมแพ้ตอนนี้แล้วก็ อ่า มัง เอ้ย ไม่ใช่ เหล่ามังกรพวกนี้ก็จะไปที่แผ่นดินใหญ่ แล้วผู้คนก็จะเจอกับความเจ็บปวดมากกว่านี้ ก็คือมันจะไปทำร้ายผู้คนมากกว่ามากขึ้นนะเนาะ อ่าฮะ ไม่อยากเห็นเรื่องนี้เกิดขึ้นเลย แต่ว่านะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเรื่องบ้าบอคอแหกนี้จะเกิดขึ้น เออ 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 ฉันช่างเป็นไอ้พวกโง่เขลาเหลือเกิน อืม ในหัวนี่ไม่มีอะไรเลย มีแต่ปุยนุ่น อืม แหมช่างเป็นพวกที่แบบว่าไม่รู้อีโหน่อีเหน่จริงหมูไม่กลัวน้ำร้อน คิดว่าฉันจะไปเจียดไอ้กิ้งกือตัวนั้นได้โดยที่ไม่มีทุกคนเนี่ยนะ เออ โดยที่ไม่ โดยไม่เสียใครไปเลยเนี่ยนะ เออ ประมาณนั้น อือฮึ อ่าฮะ ยิ่งสู้พวกก็จะมีคนตายมากขึ้นจริง อือฮึ อือฮึ อ่า เธออาจจะต้องสูญเสียทุกคนไปเลยก็ได้ แต่ว่าดันสัญญากับฟอร์เดียไปแล้วว่าจะเจียนมังกรให้เกลี้ยง No need no need of emotion and yet I can ครับผม ฉันคิดว่าฉันไม่ควรฉันไม่ควรที่จะมีความรู้สึก แต่ว่าฉันไม่สามารถ เอ่อ อดคิดไม่ได้จริงๆ อด อดปล่อยให้ความรู้สึกของตัวเอง เอ่อ พุ่งพล่านไม่ได้จริงๆ อืม นี่อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ Maintaining my composure as always would be disrespectful ใช่ ก็คือถ้าเกิดยังทำตัวแข็งเหมือนก้อนหินต่อไป มันจะทำให้ มันจะกลายเป็นการดู ไม่ไม่เคารพการกระทำของฟลอเดียไปครับผม อืม อ่า I should be all อ่าฮะ I should all be mourning อ่าครับผมฉัน พวกเราควรที่จะนะ โศกเศร้ากับการตายของเธอ ณ บัดนี้ เออ ผมไม่อยากพูดว่าณบัดนาว ผมแบบมันฟังดูแล้วแบบ คนไทยก็คงเข้าใจอะแต่สำหรับผมแล้วมันฟังดูแปลกๆยังไงไม่รู้ แล้วเสียงผมหายไปไหน กลับมานี่เออ something powerful เออ powerful warriors are claw oh sometime ก็ใช่ อือฮึเดี๋ยวก่อน เอา เอาโมเมนต์นี้กลับมาเพื่ออะไรเนี่ย มังกรในหมู่มวลมนุษย์เนี่ย ไม่ นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะปล่อยให้ความรู้สึกพลุ่งพล่าน มันไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้อ่าฮะ we what we need most is logic เหรอสิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือ เอ่อ ความเป็นเหตุเป็นผลที่สุด อืม to to which we must keep the organization alive and อ่า and and slay that dragon ครับผม ก็คือถ้าเกิดอยากที่จะ เอ่อ พูดยังไงดี ให้เกียรติกับการตายของเธอ หรือว่าให้เกียรติกับสิ่งที่เธอ เอ่อ ให้เกียรติเธอกับสิ่งที่เธอคาดหวัง ไม่ใช่ดิ ทิ้งท้ายเอาไว้อะนะ เราควรที่จะเจียน ไอ้กิ้งกือเหล่านี้ให้เรียบ อืม And in order to do that, uh, we must stay true to the path of reason. อ่าฮะ และถ้าเกิดจะทำอย่างนั้นได้ เราต้องอยู่บนเหตุและผล ถูกต้องเออไอหมอนี่นี่เป็น Great General ได้เลยนะนี่โอ้โห chapter สองจบเรียบร้อย มีกี่ chapter วะเนี่ย ครับผม มา โอ้ ได้เงินเพิ่มครับ สองร้อยสี่สิบ อย่าบอกนะ ผมจำได้ว่า ถ้าเกิดผมจบเรื่องนี้อ่ะ ผมจะได้ประมาณหนึ่งพัน อย่าบอกนะว่ามีห้า chapter หรือไม่ก็สี่ chapter คือ พูดเหมือนมันยาวเลยแฮะ เออ คือถ้าเกิดผมจะให้ผมพูดจริงๆนะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนเป็น side order เหมือนเหมือนเป็น side story อะที่เอามายืดผิดปกติ มันไม่ มันไม่สั้นกระทัดรัดเหมือน เหมือน เหมือน Another Eden แบบปกติอะไม่รู้สิ รู้สึกว่ามันเหมือนมันยาวเกินไป ยังไงก็ไม่รู้ เออ มา ยังไงก็เถอะกลับมานี่ดีกว่า เอ้ย น้องโบ เอลโด อืม เออ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะพูดอะไรดีนะ ก็ไม่ต้องพูดสิ <gasps> เรื่องมันเกิดขึ้นอย่าง เรื่องมันเกิดขึ้นเร็วเกินไป ฉันยังรับมันไม่ มันไม่ได้เลยเนี่ย But I know that it's not the same listen without her the same without her and I regret not being able to do more ก็เสียใจมากครับผมกับการตายของน้องฟลอเดียรู้เลยว่า ถ้าเกิดไม่มีน้องฟลอเดียอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและเสียใจมากที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ฮะเหมือนกันเลยอ่าฮะ It's not much but มา much but I was hoping maybe I could cheer you up a little or is too soon for that อ่าก็ไม่รู้หรอกนะเออถึงแม้มันจะเล็กน้อยแต่ฉันก็อยากที่จะนะทำให้เธอดีขึ้น ไม่รู้มันจะเร็วเกินไปหรือเปล่า I could just be here for you so that uh, we can grieve her together ก็คืออย่างน้อยๆก็น่าขอให้ฉันอยู่ที่นี่ แล้วเราจะได้โศกเศร้ากับการตายของเธอไปด้วยกัน ถือว่าเป็นอะไรที่เข้าใจได้นะ ถ้าเกิด ถ้าเกิด คนที่ไม่เคยสูญเสียใครไปเลยจริงๆอ่ะจะไม่รู้ครับผมสำหรับผม การที่มีใครมามาอยู่ด้วยตอนที่กำลังโศกเศร้าหลังจากคนในครอบครัวตาย หรือคนที่ใกล้ชิดกับเราตายเนี่ย เป็นอะไรที่ช่วยได้จริงๆนะ เออ ช่วยได้จริงอืมเออ she was a good person เออ ครับผม เธอเป็นคนดีจริงๆเป็นคนที่ดีที่สุดเลยครับอุ้ย เธอเป็นคนที่มีจิตใจดีและยังแข็งแกร่งอีกต่างหาก Willing to do whatever it took to help her ก็คือจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยเพื่อนของเธอครับ อืม อ่าฮะ ไอไอ could tell ก็คือบอกได้เลยว่าทุกคน เอ่อ รัก น้องเขาอย่างมาก ผมด้วยเฮ้ยพอแล้วเอลโด ฮะ อ่านายนี่นะเป็น เป็นคนดีจริงๆ อืม อ่าฮะ ฉันบอกได้เลยว่านายเนี่ยคิดถึงเธอจริงๆอ่าฮะ เธอนายคิดถึงเธอ จากก้นบึ้งของหัวใจ But the more people talk about her, the more I remember and remembering hurts อะครับผม ก็คือ ยิ่งพูดถึงฟลอเดียมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เธอเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้นประมาณนั้น ขอโทษนะนะน้องโบ ไม่ใช่ความผิดของนายหรอก ครับผมมันมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีนะนะ Risking my life I do I would do ก็คือ เธอไม่ เธอโอเคกับการที่จะเข้าไปเสี่ยงเป็นพันๆครั้งอะนะ อ่าฮะแต่ว่าฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะสูญเสียใครไป เออ อือฮึ อ่าฮะ ก็มันคงเป็นเรื่องแปลกนะถ้าเกิดเธอคิดว่าเธอหรือไม่ไม่ใช่ดิต้องบอกว่ายังไงดีคือพร้อมที่จะสูญเสียคนอื่นไปอ่ะในการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย เป็นใครก็แบบว่านะ มัน ถึง ถ้าเกิดเกิดสงครามขึ้นมาก็คือรู้อยู่แล้วว่าคนข้างๆเราอาจจะต้องตายแต่ไม่เคยมีใคร เอ้ยแต่มันแต่ ต้องบอกยังไงดี มัน คนเราไม่ควรที่จะไอเนี่ย หวังว่าไอ้คนที่อยู่ข้างๆเราจะตายอ่ะ เออถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงคือแบบ นะ มันต้องเป็นเรื่องที่ ไม่ไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนประมาณนั้นประมาณนั้นอย่างเงี้ยในณจุดจุดเนี้ยนะ เออ อ่า ไม่พร้อมเหรอ I when I said this place was an adventure waiting to be had, truth is I didn't believe that that anymore. อ้าว ก็คือน้องบอกว่าที่นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานของเธออะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ตอนนี้เธอไม่เชื่อเรื่องนั้นแล้วครับผม I know I made Fordia a promise อ่าฮะ but I don't know if I can keep it อ่าฮะ I don't know if it is worth อืม continuing the fight ครับผม ก็สัญญากับฟลอเดียไปแล้วนะว่าจะเจียนกิ้งกือเหล่านี้ให้เรียบ แต่ก็ไม่รู้แล้วครับผมว่าจะทำได้หรือเปล่า ควรที่จะลุยต่อหรือเปล่าเนี่ย Right now อืม อ่า just ครับผม คือตอนนี้กำลังหลงทางอยู่ มืดแปดด้านอยู่นะ อ่าน้องโบผู้น่าสงสาร ก็ไม่แปลกหรอกนะที่จะหลงทางในตอนนี้นะ อืม อ่า ก็ไม่รู้จะนะ เออ เวลาอย่างนี้มันพูดยากอะเนาะ I know we should slay the dragon for the people of Latel and everyone on the mainland. ฉันก็รู้หรอกนะว่าเราควรเจียนไอ้กิ้งกือเหล่านี้เพื่อทุกคน แต่ว่า when I think about the possibility of losing anyone else in Arcadia, I just don't know ครับผม แต่ว่าในการกระทำอย่างนั้นนะนะ ก็ควรที่จะต้องรู้ด้วยว่าต้องมีผู้เสียสละ เออ แล้วพอเจออย่างนี้ ก็ไม่รู้จะคิดยังไงจริงๆครับ อืม It's not like they have uh, has been on this land forever. Everyone came here for some somewhere else. ก็คือ ไม่ใช่ว่าทุกคนเกิดขึ้น เอ้ย เกิดและโตที่นี่ ทุกคนก็มาจากที่อื่นกันนะนะ พวกนั้นไม่ พวกนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำอ่า They have homes they ran uh, they can return to and no one would blame them for leaving. ครับผมเพราะณจุดๆนี้นะ ก็คือก็รู้ๆอยู่ว่าทุกคนน่ะมีบ้านของตัวเอง ก็คือที่นี่ไม่ใช่บ้านของใครเลยใช่ไหมทุกคนแค่มารวมตัวกันที่นี่ ก็คือจะสลายกลุ่มก็ได้ แล้วทุกคนก็กลับไปสู่มณฑลของตัวเองอะไรเงี้ยนะ ไม่มีใครเขาว่าอะไรเลย ถ้าเกิดจะมีคนสละทัพถอยกลับในตอนนี้ ไม่รู้จริงๆครับผมว่าควรควรที่จะทำอะไรต่อไปดี เอ้ย เอลโดหือ มานี่มานี่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย อ่า เดี๋ยวก่อน น้องน้องหัวชมพูบอกว่าจะไปรักษาคนไม่ใช่เหรอ Well I much rather help out than so ครับผมก็คือ ฉันก็น่าอยากจะทำตัวให้มีประโยชน์ดีกว่ามานะ ยืนไม่ทำอะไรอยู่ตรงนี้ อืม อ่ะ ครับผมเราก็จะไปช่วยคนเพิ่มนะ ดูสิว่ามีอะไรให้เราทำมั่ง เออวิ่งกลับ อย่าห่วงไปเลยอ่าฮะ น่าจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมในอีกไม่ช้านี่แหละ เออ เรียกเหรอ เรียกฉันเหรอเมื่อกี้ I did yes can you talk to these people for me คุยกับไอ้พวกนี้เพื่อฉันหน่อยสิคุยกับพวกนี้เหรอทำไมอ่ะ เดี๋ยวก่อน do something about her ไอ้พวกนี้บอก อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย เออ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย They want they want to give up the fight ครับผมพวกนี้คืออยากยอมแพ้แล้วครับเออ get right back to the to it once อ๋อ ก็คือพวกนี้อยากจะยอมแพ้แล้ว แต่ว่าน้องหัวชมพูบอกว่าหลังจากที่เธอรักษาพวกนี้เสร็จก็อยากจะให้พวกนี้กลับไปสู้ต่อ So you don't see see eyes to eye on what we should do อ่าก็ผมคือทุกคนก็นะ มีความคิดไปคนละทางกันแล้วครับผมว่าควรที่จะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้ อืม I mean can you blame them ครับผม เออ จะโทษพวกนี้ได้เหรอ This base uh, was a totally uh, told by the uh, gigantic uh, dragon It's only natural to lose heart ก็คือนั่นแหละนะหลังจากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ เห็นพลังอันเข้มแข็งของไอ้กิ้งกือตัวนั้นแล้วเนี่ยนะ โอ้โห มีใครไม่ยอมแพ้มั่งเป็นผมผมก็ยอมแพ้ว่ะ โดนบึ้ม มันแค่ตื่นขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วก็ปล่อยพลังแบบ เหมือนเหมือนกับว่าไม่ได้จงใจจะปล่อยพลังอ่ะ ถ้าเกิดมันรวบรวมพลังสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยยิง ก็ยังพอว่าอยู่แต่นี่มันเหมือนกับว่ามันเพิ่งตื่นอ่ะ มันตื่นมันเปิดตาหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วก็ปล่อยพลังนิดๆหน่อยๆอ่ะเหมือนเหมือนอย่างนั้นเลย แล้วแบบเมืองเกาะหายแหว่งไปเลยอ่ะ โอ้โห เป็นใครเจออย่างนี้ก็ยอมแพ้แล้วครับผม บอกเลย ดีไม่ดีเอาดาบไปจิ้มมันนี่ มันไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำมั้งเนี่ย โอ้โห อ่าครับผมน้องบอกว่า เอ้ย ฉันไม่เห็นด้วยว่ะ อืม After all, everyone's still alive and they will be fine with some rest, so we still have a chance ครับผม น้องบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวทุกพอหลังจากทุกคนพักผ่อนแล้ว ทุกคนก็น่าจะกลับมาสู้ใหม่ได้ เรายังมีโอกาสชนะอยู่เหรอ อ่าอ่าฮะอ๋ออ๋อเหรอ คุณเริ่มมีคนอ่า confused Are you usually the one ครับผม แปลกมากนะ เพราะน้องปกติเป็นคนที่กลัวไม่อยากสู้ที่สุดอะทำไมครั้งนี้ถึงเป็นอย่างนี้ไปอ่าฮะครับ in in me to jump back ครับผมก็คือพวกนี้ไม่มีใจสู้อีกต่อไปแล้วครับผม เอออ่าฮะอืมอ่าฮะ I told you the girl may be clumsy and shy and shy but she's actually thought and persistent อ่าครับผมถึงแม้จะเห็นน้องเป็นอย่างนี้อะนะ แต่น้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมาก แบบก็คือน้องมีจิตใจที่ไม่ยอมแพ้อะถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวดื้อหัวรั้นเหมือนกันแหละ เอออ่าฮะ เหมือนที่น้องโบพูดเลยอ่าฮะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะพร้อมที่จะไปต่อสู้อีกต่อไปแล้วและเอ้ย พร้อมที่จะกลับไปต่อสู้แล้วหลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นนะนะอืม I saw it with my own eyes, Aldo. I was shocked and sun uh, saddened. ฮะ Countless things in life that can ruin everything you have worked for. ก็คือเห็นมากับตาครับผมว่า มีมีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่สามารถเข้ามาและทำลายสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นให้พังทลายไปหมดได้ เหมือนเหมือนต่อการ์ดให้กลายเป็นพีระมิดอ่ะ ใครจะไปรู้ว่าเฮ้ยลมพัด ใครจะไปรู้ว่าหมาวิ่งมาแมววิ่งมา หรือคนไม่ได้มองนู่นนี่นั่นทำให้พีระมิดที่เราก่อขึ้นมาอย่างดีพังทลายลงไปได้อะไรประมาณนี้นะ อ่า แต่ว่าสำหรับน้องนี่คือพูดหมายถึงหมู่บ้านตัวเองเนาะที่แบบว่า เฮ้ย จู่ๆก็มีน้ำโผล่มาแล้วก็กวาดทุกสิ่งทุกอย่างเรียบเลยเออเออ And I know spend the rest of my life crying about it if I haven't been able to get back on my feet then. อ๋ออ๋อ ครับผม ก็น้องก็มีมีมีเหตุผลของตัวเองเนาะก็คือน้องสามารถโทษฟ้าโทษดินโทษนู่นนี่นี่นั่นได้นะว่าเออเฮ้ยงาน research ของน้องอ่ะ เก็บไว้ในหมู่บ้านตั้งนานอ่ะโอ้โห อะไรวะเนี่ย โดนน้ำท่วมปุ้มเดียวหายเรียบเลยหมดกัน การทำงานมาตลอดหลายสิบปีประมาณนี้นะ แต่ว่าน้องกลับไม่โทษฟ้าโทษดินโทษ นั่นน่ะ เทวดาฟ้าดินเนี่ยนะ น้องกลับยืนขึ้นมาด้วยขาของตัวเองและมุ่งหน้าไม่ใช่ดิ แล้วก็ทำตามความฝันของเธอต่อไป เออ สุดยอดเป็นความคิดที่ดี คิดบวก คิดบวก เออ How the hell โอ้โห แล้วผมก็ดันอ่านไปด้วยนะ น้องมาโอ้โหทำให้ผมพูดคำหยาบไอ้บ้าเอ๋ย แล้วผมก็ดันอ่านไปโดยไม่คิดนะ เออ How the เออ should you say something like เอ้ยทำไมถึงพูดอย่างนั้นอ่ะอ้าว น้องโบ I know it you don't have have a damn heart to ฮะ อะไรวะ อ๋อโทกำลังทะเลาะกับใครก็ไม่รู้อะอ่ะ ไปดูหน่อย ไปดูหน่อย เออ เออเออ ไปดูหน่อยซิว่าทะเลาะกับใครอยู่อ่าฮะ Wait like here anyone okay will be back on the feet ครับผมทุกคนรอก่อนนะ ทุกคนทีมของเราจะต้องยืนกลับขึ้นมาใหม่ได้อย่างแน่นอน เออ ก็ครับผม ไม่รู้ว่าทะเลาะกับใครอยู่นะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วไว้ก็เจอกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ